หวัดหนองคาย ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เราได้เห็นภาพยนตร์ทำหน้าที่ด้านความบันเทิงไปแล้ว ได้เห็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ถอดรหัสในวันนี้จะทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชน เพื่อเปิดเผยข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมา เราไม่ต้องการให้ท่านผู้ชม ดูถอดรหัสในตอนนี้โดยหวังเพียงว่าบั้งไฟพญานาคคืออะไร แต่อยากให้ทุกคนใช้สติไตร่ตรองว่าจะได้อะไรจากการพิสูจน์เรื่องบั้งไฟพญานาค
หนึ่งในนั้นอาจเป็นลูกหลานคุณเอง ให้ความรักความเข้าใจ
สนับสนุนโดยบริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยจำกัด
ก่อนที่แผ่นดินไทย จะไม่มีใครดูแล
รายการถอดรหัสขอยืนยันครับว่าการพิสูจน์เรื่องบั้งไฟพญานาคในครั้งนี้ บุคคลที่เห็นทั้งหมดในภาพ เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงและสามารถตรวจสอบได้ และภาพที่เห็นทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นการจัดฉากขึ้น แต่เป็นเพียงการทำตามประเพณีที่พวกเขาทำเป็นประจำทุกๆปี
เรื่องนี้ยืนยันว่ามนุษย์เท็จ ว่านี่คือมรดกอันยิ่งใหญ่ของคนจังหวัดหนองคายและคนพลวิสัยที่มีสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ยากที่จะพิสูจน์
ครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับหนังสือพิมพ์ที่
นะครับก้อนเขาที่ฉายก้อนเขาที่มาทำเนี่ยเขาที่มีหนังสือสัมภาษณ์มาเพื่อเดินก็น้อย แต่เขาเบิ่งว่าอันนี้คือไข่ไก่เด้ออันนี้คือไข่เป็ดเด้อ
ทีมงานส่วนหนึ่งได้เดินทางถึงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายตั้งแต่วันที่
นะครับมันก็เป็นลักษณะนั้น ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรท่านมี
14 พฤศจิกาย น
ประกาศ
เหตุการณ์สำคัญที่เราพบ
และปกป้อง
คือการชุมนุมประท้วงภาพยนตร์เรื่อง
สามารถสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมา
15 ค่ำเดือน
เพื่อพิจารณาว่า
11 จากกลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นคนโพนพิสัย
พระ นพดลที่ตายไปแล้วนี่ตายไป
แต่การประท้วงดังกล่าวมีผู้ร่วมฟังไม่ถึง 30 คน
ได้เขาเห็น เขาเห็นที่คิดว่ามันเกิดขึ้นมา
ผมได้คำนิยามภาษาฝรั่งไปให้เขาบอกว่านี่คือเมจิกนี่คือสิ่งพิเศษที่เราสามารถพิสูจน์ได้
แต่สิ่งที่ทีมงานสนใจมากกว่าคือเอกสารประท้วงภาพยนตร์ 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งเล่าถึงที่มาของบั้งไฟพญานาคว่าเกิดขึ้นมากว่า100 ปีแล้ว โดยระบุถึงที่มาว่า ปี 2529 นายพิทักษ์ศรีตบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นชาวอำเภอโพนพิสัยขณะนั้น ได้มีดำริที่จะฟื้นฟูประเพณีไหลเรือไฟ โดยร่วมกับศูนย์วัฒนธรรมอำเภอโพนพิสัย โรงเรียนชุมชนโพนพิสัย จัดงานประเพณีไหลเรือไฟชมบั้งไฟผีในคืนวันออกพรรษา แต่ได้รับการคัดค้านจากที่ประชุมว่าชื่อไม่เหมาะสมและน่ากลัว จึงมีมติให้เปลี่ยนชื่อเป็นบั้งไฟพญานาค
ซึ่งแต่ก่อนเราเรียกว่าบั้งไฟผีนะครับแล้วก็มีการ ประชาสัมพันธ์มีการบูมกันมาเรื่อยนะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ
อ้ายน้องผมไปเฮียนอยู่กรุงเทพ
เอกสารพร้อมคำยืนยันดังกล่าวจากกลุ่มผู้ประท้วง
เวลาผมรายงานตัวว่า
ทำให้ทีมงานรับรู้ว่าลูกไฟที่เชื่อว่าพุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงมานับร้อยปีเพิ่งได้รับการเปลี่ยนชื่อจากบั้งไฟผีเป็นบั้งไฟพญานาคโดยกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นเพื่อผูกโยงกับความเชื่อเรื่องพญานาคของคนหนองคายเมื่อ10
ผมมาจากจังหวัดหนองคาย
กว่าปีมานี้เองและเพิ่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา
เริ่มโปรโมทขึ้นนะระยะประมาณผมนับคืนได้ประมาณ4 หรือ 5 ปีหลังนี่แหละที่มันหายไปพอในช่วงนั้นทาง ผู้แทนราษฎรของชาวอำเภอโพนพิสัยคือท่านพิทักษ์ศรีตบุตร และก็ท่านประสิทธิ์จันทาทองก็อยากให้คนรู้จักโพนพิสัยรู้จักบั้งไฟพญานาค
เอกสารชี้แจงข้อเท็จจริงดังกล่าวยังระบุด้วยว่า ดังนั้นประเพณีออกพรรษาของอำเภอโพนพิสัยจึงเรียกว่างานประเพณีไหลเรือไฟชมบั้งไฟพญานาคตั้งแต่นั้นมา จากงานประเพณีไหลเรือไฟชมบั้งไฟพญานาคเมื่อปี 2529 และมหกรรมลอยเรือไฟบูชาพระธาตุเมืองหนองคายในปี 2543 กลับกลายมาเป็นงานเทศกาลบุญบั้งไฟพญานาคในปีนี้ ชื่อของงานสะท้อนให้เห็นพัฒนาการบางอย่างได้เป็นอย่างดี
ในช่วงนั้นผมนึกว่ามีไปทั่วแม่น้ำโขงนะ แต่เวลาผมเอาเรือไปแข่งเนี่ยทุกที่ผมไปถามไม่รู้เลยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นแต่ก่อนนะที่ท่านบอกว่าจากบ้านใหม่ ตำบลกุดบงนะถึงนี่แหละครับ ที่บั้งไฟพญานาคขึ้นถึงไอ้ภูกระแตที่เราอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ในช่วงแต่เดี๋ยวนี้พอโปรโมทปีนึงปุ๊บบั้งไฟพญานาคคนก็มาเยอะจริงๆมาแล้วก็มาเฮกันไม่รู้ว่าไงหนองก็ขึ้นน้ำสร้างก็ขึ้นอะไรขึ้นไปหมด ผมก็แปลกใจ ขอให้รักกันไว้แค่นี้พอนะ
ผู้ใหญ่บ้านจอมนางเป็นคนโพนพิสัยโดยกำเนิด
พี่น้องที่
ที่สำคัญบ้านของเขายังตั้งอยู่ริมฝั่งลำน้ำโขงหนึ่งในจุดที่ผู้คนมาชมบั้งไฟพญานาคหนาแน่นทุกปี
ผมอยากให้กลับเหมือนเดิมบางครั้งบั้งไฟพญานาคนี่ ท่านอาจจะขึ้นให้เห็นเยอะกว่านี้หนึ่งที่คนมาผมไม่อยากให้มาแบบใช้เสียงอยากให้มีสติ แล้วก็ดูด้วยความเคารพ แค่นี้แหละแล้วก็มาเริ่มกันไหลเรือไฟที่มาก็มาช่วยกัน
สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านจอมนางต้องการให้กลับมาเหมือนเดิมก็คือประเพณีไหลเรือไฟแบบชาวบ้านที่พ่อแม่ลูกช่วยกันทำเรือไฟเล็กๆนำลงไปไหลในลำน้ำโขงคืนวัน15ค่ำเดือน11
แต่ตอนนั้นมันก็เยอะ ถ้ามีหมู่แต่ละหมู่บ้านนะ แต่ละหมู่บ้านมันก็จะมา เห็นเรือไฟใหญ่มากระทงเล็กๆก็จะตามตูด เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เคยดีมีเท่าไหร่มันก็จางหายไปอย่างเงี้ยเป็นแบบที่ว่าต้นกล้วยนะต้นกล้วยแล้วก็เอา แบบที่ว่าเอาซันเอาอะไรมาใส่แล้วก็จุดแล้วก็ให้มันไหล ตามน้ำไป
เมื่อก่อนนี้จะเป็นเราจะเห็นภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้ามาที่นี่เราจะเห็นภาพพ่อแม่ลูกครอบครัวช่วยกันทำกระทงแล้วก็ลอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้มา ช่วยกันทำ
คุณลุงเห็นภาพอย่างนี้มา นานแล้ว
ตั้งแต่เด็ก
ตัวคุณลุงเองตั้งแต่เด็กเนี่ยคือช่วยพ่อช่วยแม่ทำกระทงอย่างนี้มาใช่ไหม
ก็ ทำแหละพ่อแม่ทำ ไปเราก็ดู โตมาเราก็ทำไป
สิ่งที่ลุงสมัยพูดถึงก็คือประเพณีการนำกระทงใบเล็กๆที่ทำจากก้านกล้วยประดิษฐ์เป็นรูปเรือแทนการใช้ภาชนะรองรับ ไปล่องในลำน้ำโขงเพื่อบูชาพญานาคและบูชาพระพุทธองค์ที่เสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากทรงโปรดพระมารดา ซึ่งแตกต่างจากประเพณีลอยกระทงวันขึ้น15ค่ำเดือน12แต่ประเพณีนี้กำลังจะหายไป พร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงของประเพณีไหลเรือไฟ
ทำไมภาพที่เราเห็นภาพพ่อแม่ลูกมาไหลเรือไฟกันทำไมเดี๋ยวนี้มันถึงไม่ค่อยมีแล้วคะ
คนเราคนเฒ่าคนแก่มันหายไปหมด และอีกอย่างหนึ่งเด็กที่เกิดใหม่น่ะเขาไม่ค่อยสนใจ อยู่ไปเรียนแล้วเรียนแล้วเรียนแล้วกลับมาบางครั้งก็ไปแต่ลูกเหนื่อย
จริงๆแล้วคุณตาอยากให้มีการอนุรักษ์ประเพณีนี้
เดี๋ยวนี้ก็มีกันอยู่แต่ว่าต้องทางททท.หรือทางเทศบาลลงทุนให้ครับอย่างปีนี้ก็ลงทุนให้แล้วครับลำหนึ่ง คือว่าเรือไฟลำหนึ่งนะครับให้10,000 บาท ทีนี้ใช้วิทยาศาสตร์นี่ทางทท.ก็ให้ ลำหนึ่ง30,000 บาทใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้แรงงานต่างๆนี่ต้องจ้างเลยครับสมัยก่อนไม่ได้จ้างเลย แต่ละคุ้มช่วยกันใครไม่ได้ไปก็ไม่ได้บุญละ พอวันนี้คุ้มนี้จะทำบังเรือไฟชาวคุ้มต่างๆไปช่วยกันทำทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย มีความเสียสละมีความศรัทธากันจริงๆครับ
จากบั้งไฟผีมาเป็นบั้งไฟพญานาค จากประเพณีไหลเรือไฟชมบั้งไฟพญานาคเมื่อ 16 ปีก่อน มาเป็นเทศกาลบุญบั้งไฟพญานาคในปีนี้ มีอะไรขาดหายไป คนหนองคายเท่านั้นที่ตอบได้ดีที่สุด
มีเฉพาะที่พลวิสัยที่จำได้สมัยนั้นนะครับทีนี้ตอนกลางคืนก็มีการไหลเรือไฟนะครับปล่อยไปเลยและหนุ่มสาวข้างบนที่ริมตลิ่งเนี่ยก็มีการ
ค่ะ
เล่นต่อไก่กันครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมต่อไก่ คือว่าข้างหนึ่งจะเป็นผู้หญิงข้างหนึ่งผู้ชายเราเอาสุ่มที่ขังไก่เอาผ้าคลุมนะครับจับไปวางใกล้ๆกันแล้วก็ให้ขัน ใช่ไหมให้ขันเสียงไก่ใครทายถูกใครอยู่ข้างในใครอยู่ข้างนอกถ้าทายถูกก็ชนะกัน
อ๋อ
นะสมัยก่อน
อืม นี่คือเป็นประเพณี
ประเพณีของชาวโพนวิสัย
ตั้งแต่โบราณมาแล้ว
ตั้งแต่โบราณเมื่อปี
ทุกวันนี้ประเพณีนี้มันหาย
เดี๋ยวนี้หายแล้วครับเดี๋ยวนี้หาย
คำพูดของชาวลาวยืนยันได้อย่างชัดเจนครับว่าสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้เป็นการหลอกลวงคนไทยแต่เป็นประเพณีที่ยึดถือกันมายาวนานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันออกพรรษา และอยู่ในขบวนไหลเรือไฟที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนโดยประชาชนสองฝั่งโขง
เคยค่ะ
เล่าให้พี่ฟังนิดนึงค่ะเป็นยังไง
มันจะขึ้นมาจากน้ำค่ะ แล้วจะเป็นรูปไฟสีแดงๆขึ้นมาแล้วก็หายไปค่ะ
ในช่วงแต่ก่อนนะถ้าเรือไฟลงแล้วทุกบั้งไฟพญานาคจะขึ้นแต่ก่อนไม่สูงนะครับนี่ยอดโพแค่นั้นแหละ แต่สมัยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ผมยังสงสัยเลยตอนนั้นนะที่เป็นลูกแดงๆนะผมสงสัย
ที่โรงเรียนคุณครูสอนไหมคะว่า ควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงเรื่องบั้งไฟพญานาค
นี้ ไม่ได้สอนครับ แต่ว่าแล้วแต่ความศรัทธาของใครครับ
แต่ความเชื่อของชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นตำนานมหัศจรรย์เป็นพญานาคเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะพิสูจน์เราก็คงห้ามเขาไม่ได้
เห็นครั้งแรกนี่ตอนเราอายุประมาณ
ตอนรู้จักประมาณ 7-8 ปีก็รู้แล้ว พอมีไฟพญานาคพ่อแม่ก็พามานั่งดู นั่งริมโขงนี่มันจะขึ้นเป็นลูกเล็กไปก่อน ชี้ขึ้นไป มันไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ลูกใหญ่แล้ว
จากการสัมภาษณ์ชาวบ้านในท้องที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายตั้งแต่ก่อนวันออกพรรษาประมาณ6วันเราพบว่าหลายคนเห็นลูกไฟที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคมานานส่วนใหญ่จะบอกว่าขึ้นจากหนองน้ำแต่ก็มีส่วนหนึ่งตั้งข้อสังเกตถึงความแตกต่างระหว่างบั้งไฟพญานาคในอดีตและปัจจุบัน
ที่จำความได้ที่มา ไอ้ตอนนั้นผม
เป็นลูกเล็กไง ลูกเล็กกิ้ว กิ้วกิ้วขึ้น มันจะขึ้นทั่วครับ
อืม ครั้งละหนึ่งลูกหนึ่งลูกอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครั้งหนึ่งลูกสองลูกเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นเป็นฝูง
ค่ะ
เส้นตรงไปเลยพุ่ง ขึ้นไป แล้วก็จะดับ
ปกติ
ครับเรื่องปกติครับ
ค่ะ แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจที่
คำพูดของลุงชาวโพนพิสัยคนนี้กับชาวบ้านอีกหลายคนที่เราสัมภาษณ์ตรงกับข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ซึ่งก็เป็นคนหนองคายโดยกำเนิด
ไม่ละครับไม่ครับ
จากที่เราดูนะครับในเบื้องต้นตรงนั้นเนี่ย ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ที่สังเกตอันหนึ่งก็คือ บั้งไฟพญานาคหรือลูกไฟที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย ในอดีตเนี่ยไม่ได้มากมาย เหมือนปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็จุดที่จะเกิดบั้งไฟเนี่ยก็ไม่มากเหมือนปัจจุบัน นะครับปัจจุบันนี้จะมีมากขึ้นแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยขึ้นทีละลูกปัจจุบันนี้จะขึ้นเป็นชุดๆเลย แล้วขึ้นเป็นแนวตรง มี เมื่อเรามองด้วยกล้องอินฟราเรดเนี่ยเราจะเห็นควันด้วย
คำว่าอินฟราเรดทำให้ทีมงานสั่งทีมกล้องอีกชุดหนึ่งพร้อมเลนส์อินฟราเรดหรือเลนส์ถ่ายกลางคืนติดเลนส์ส่องทางไกลในตัวเดียวกันเดินทางสู่จังหวัดหนองคายด้วยความหวังที่จะบันทึกภาพลูกไฟได้ชัดเจนขึ้น ขณะที่ทีมงานอีกชุดหนึ่งยังคงตระเวนสัมภาษณ์ชาวบ้านเรื่องบั้งไฟพญานาค
เคยรอดูแล้วก็เคยไปหิวต้องอดนอนหิวนอนคือต้องเลยไปนั่งรอถ่าเบิ่งน้ำหมู่ แล้วลางเทื่อก็ หมู่ที่ไปนั่งเบิ่งนำกันก็นอนนอนนอนบ่รู้ว่าพี่พี่สั่นซี่ๆให้เบิ่งหลายบ่อนแต่ว่าเวลา ผมเนี่ยไปเบิ่งแล้วผมจะบ่เห็น
ค่ะ
แล้วมีลางบ่อนผมบ่เชื่อผมคิดว่าเขาไปจุดบั้งไฟหลายกว่า
ค่ะ
เพราะมันขึ้นสูงที่ไกลแล้วมันบ่ได้ขึ้นจากน้ำโขงที่ขึ้นจากน้ำโขงหรือว่าน้ำคลองนี่แหละผมบ่เห็นจักเทื่อ
ทีมงานพบผู้ใหญ่สีฟองผู้ใหญ่บ้านบนเหนือจากเมืองปากงึมกำแพงนครเวียงจันทร์ที่ท่าเรือข้ามฟากบ้านถิ่นดุงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายขณะที่เขาข้ามมาซื้อของฝั่งไทยก่อนวันขึ้น15ค่ำเดือน11เพียง1วัน และคำพูดต่อไปนี้ได้จุดประกายความคิดบางอย่างให้กับเรา
มันก็เป็นคล้ายๆกับดอกอุ่น เขา ลูกปืนลูกไฟที่ผมเห็นนะครับ
ค่ะ
บ่หมายถึงว่าที่ประชาชนเห็นทั่วไปเลย
ค่ะ
ที่ชาวบ้านเห็นทั่วไปเขาบอกว่ามันจะบ่มีเสียงแล้วก็ บ่มีอิหยังเขาบ่มีพ่นออกคล้ายๆกับบั้งไฟนะบ่มีควันแล้วบ่มีอัน
ไม่มีควัน
ไอ้อย่างที่มันพ่นแบบ ประกายไฟนะครับ
ไม่มีประกาย
ประกายไฟไม่มีประกายแตกออกขึ้นกับบั้งไฟทั่วไปจะเป็นแสงวูดขึ้นธรรมดา
ค่ะ
เขาว่าแนวนั้นแต่ผมไม่ทันเห็นครับ
ลูกปืนไฟถือเป็นทฤษฎีใหม่ที่ได้ยินเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคนอกเหนือจากทฤษฎีเรื่องก๊าซมีเทนที่เราศึกษาจากภาพที่บันทึกในปีก่อนๆและพบว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะก๊าซน่าจะขึ้นเป็นแนวตรงคงไม่ขึ้นในมุมเฉียงดังในภาพ เราจึงตัดสินใจข้ามเรือไปฝั่งบ้านโดนเหนือตรงข้ามอำเภอโพนพิสัยซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ฝั่งไทยเห็นบั้งไฟพญานาคขึ้นมาก เราได้สัมภาษณ์ชาวลาวหลายคนจนมาถึงลุงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนไทยที่ข้ามมาอยู่ฝั่งลาวกว่า30 ปีแล้ว
ตอนแรกนี่อาจจะมีเขาจะยิงลูกไฟปืนนะปืน เฮานี่ยิงลูกไฟปืน16 M16 ยิงขึ้นไปสิคนอยู่ฝั่งนั้นเหลียวเห็น บางคนน่ะสิว่าสิทึ่งนึกว่าเป็นบั้งไฟพญานาค แล้วฟังเสียงเขา ร้องโฮเฮวอยู่ยิงเล่นยิงมวน
ยิ่งมวนไปซื่อๆนะ
ยิงบูชากาวาแมนเพราะว่าตอนมื้อนั้นตอนแรงน่ะเพราะว่า เขามีลูกปืนเขาก็ยิงเล่น พวกที่ว่าทหารบอกพวกไอ้รอบ้านเขานี่ละ
ทหารก็ยิงเล่น
ทหารเนี่ยละเขามีปืนเด้ พวกตำรวจพวกทหาร
ถือ คดีฐานลักลอบเข้าเมือง
สิ่งที่เขาพูดสอดคล้องกับคำพูดของผู้ใหญ่บ้านและข้อมูลจากนัก
อ๋ออย่างผมมานั่งตรงนี้
เป็นพวกสมุนไพรนะยาสมุนไพร
วิชาการคนหนึ่งที่เราพบในพื้นที่
เครื่องไม้
ซึ่งระบุว่าเคยใช้กล้องส่องทางไกลชนิดส่องกลางคืนมองไปฝั่งลาวในคืนวันขึ้น15ค่ำเดือน11ในปีก่อนๆ แล้วเห็นว่าบั้งไฟพญานาคขึ้นจากยอดไม้ ขณะที่ใต้ต้นไม้ก็มีความเคลื่อนไหวของคนกลุ่มหนึ่ง รุ่งขึ้นทีมงานได้นำกล้องโทรทัศน์พร้อมเลนส์ถ่ายกลางคืนและเลนส์ส่องทางไกลติดตั้งในเรือหางยาวที่ผูกติดกัน2 ลำเพื่อหวังใช้เก็บภาพลูกไฟจากกลางลำน้ำโขง 16 นาฬิกาของวันนั้นเราได้พบกับชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งรู้จักคนลาวที่ยิงปืนทีมงานจึงตัดสินใจข้ามไปฝั่งลาวอีกครั้ง และได้พบกับนักวิชาการคนหนึ่งที่อ้างว่าเขาแอบข้ามไปศึกษาเรื่องบั้งไฟพญานาคมากว่า 5 ปีซึ่งเราได้ทำการสัมภาษณ์ในภายหลัง
แค่ว่าเรื่องนี้นะฮะ เป็นเรื่องที่ ประชาชนคนไทย ถูก ป้อนข้อมูลที่ ผิดข้อเท็จจริงนะฮะ หรือว่าเกินความจริงทำให้คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจสาระสำคัญของข้อเท็จจริงผิดไปหมด ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรมและผิดทั้งกฎหมาย แต่กลับมีคนไปพูดว่าเป็นเรื่องที่นำผลประโยชน์ไปสู่ท้องถิ่นนั้นๆโดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายเลยนะฮะ กลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยถูกชี้ ให้ผิดกลายเป็นถูก
จากนั้นเราก็ได้พบกับหัวหน้าทหารบ้านที่เปิดเผยกับเราอย่างตรงไปตรงมา ถึงสิ่งที่เขาและคนอื่นๆทำเป็นประจำใน่ช่วงเทศกาลออกพรรษา
ที ทำในตัวเนี้ยยิงสัญญาณที่เขาเรียกยิงอะไรนะครับบั้งไฟพญานาคนี่มานานหรือยัง
นานละ
ตั้งแต่ปีอะไรจำได้ไหม
หลายปีแล้วแต่ ปีเลยล่ะ
แสดงว่าก่อนพี่ก็มีคนทำแล้ว มีคนทำเยอะไหมครับ
มีคนทำเยอะ
อ๋อก็คือคนที่ไปยิงเขายิงเพราะอะไรอ่ะ
ยิ่งไปว่า ปีใหม่เนี่ยนะเขาต้องประเพณีเขายิงไป
เป็นตอนแรกเป็นประเพณี
ประเพณี
ซึ่งมีมานานแล้ว
นาน
นานกี่ปีประมาณ
แต่ ผมเกิดขึ้นมาก็เห็นเป็นยิงเลยนะ
เขายิงอะไร
ยิงเลย
เขายิงอะไรอ่ะ
ฮะ
เขายิงอะไร
ยิงแบบลูกซองแสงเลยแหละ
เหรอแล้วยิงจากปืนอะไรอะ
จะปืนคาบิน
ปืนคาร์บิน
มันแสง
อือฮึ
มันใหญ่
แต่ตอนนี้เป็นปืนอะไร
ปืนอากาศ
ครับ ที่เอาวางไว้ที่
เอาแปลงเอาเลย
เราจึงขอดูปืนอาก้า
ได้ แต่บังพร้อม
ซึ่งหัวหน้าทหารบ้านก็พาไปดูโดยขออนุญาตบันทึกภาพและบทสัมภาษณ์ไปด้วยก่อนที่จะมืดเพราะขณะนั้นเป็นเวลา 17 นาฬิกา
เอามากาง
ระหว่างนั้นเราได้พูดคุยถึงสิ่งที่เป็นข้อสงสัยมานานว่าทำไมต้องยิงเฉพาะวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11
ไปยิงเลย
ของเรานี่เป็น15ค่ำเดือน11
15 ค่ำเดือน 11ไอเราปีใหม่ไอเราไปยิงเลย
ปีใหม่เราไม่ยิง
ไปยิงเลยยิงเป็นเสียตอนนี้แหละตอนแรงเนี่ย
เรามายิงตอน15ค่ำเดือน11เนี่ย
ครับ
อ๋อแล้วความเชื่อเราเชื่อว่าอะไรเราทำไมถึงเรายิงฉลองอะไรอะครับ
สลองว่า ออกพรรษา
ออกพรรษา
แล้วบูชาไปว่าบูชา
บูชา เกี่ยวกับพญานาคไหม
ยิง ก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับพญานาค
ยิงบูชาสักแล้วไปละ
หัวหน้าทหารบ้านประจำบ้านบนเหนือบอกว่าส่วนใหญ่จะเอากระสุนส่องแสงไปยิงขณะไหลเรือไฟ ซึ่งจะเริ่มพร้อมฝั่งไทย ทีมงานจึงขอร่วมในพิธีไหลเรือไฟของหมู่บ้าน ทั้งหมดจึงเดินกลับมารวมกลุ่มกับชายหนุ่มชาวลาว 4-5 คนที่รออยู่บริเวณริมฝั่งโขงซึ่งมองไปทางซ้ายจะเห็นปรำพิธีกับผู้คนฝั่งไทยนับหมื่นนับแสนคนที่รอชมบั้งไฟพญานาคอยู่ตลอดแนวฝั่งโขง ไม่นานนักเสียงปืนนัดแรกก็ดังขึ้นแต่ไม่ใช่กระสุนส่องแสง
พี่บอกว่าคนทำเยอะนี่ยิงกันกี่คนเยอะไหมส่วนใหญ่เป็นใครอ่ะ
ไม่มีใครยิงมีแต่ ปืนผมผู้เดียว
อ่าฮะพี่เป็นคนยิง
ครับ ถ้าว่าไอ้ลูกดอกมันจะยิงก็ให้มันยิงไป
<laughs> ลูกน้องยิงก็ได้แต่พี่เป็นหัวหน้า
ครับ แน่
พี่ก็ยิง
ยิง
ที่หมู่บ้านอื่นยิงไหม
ยิงหมด
ทุกหมู่บ้านยิงหมด
ยิงหมด
คำว่ายิงทุกหมู่บ้านของหัวหน้าทหารบ้านทำให้เรานึกถึงแผนที่ของการท่องเที่ยวที่แสดงภาพจุดที่พบเห็นบั้งไฟพญานาคขึ้นในแต่ละปี หลังจากนั้นเวลา 18:04 น.ชาวลาวกลุ่มนี้ก็ยิงกระสุนส่องแสงนัดแรกขึ้นจากปากกระบอกปืนอาก้า
เสา เห็นป่ะ ปืนมันออก
เสียงที่ได้ยินตามมาก็คือเสียงเฮของชาวบ้านที่ดังมาจากฝั่งไทย และเมื่อเราตรวจสอบภายหลังก็พบว่ามีการรายงานข่าวทั้งทางวิทยุและโทรทัศน์ ว่าเห็นบั้งไฟพญานาคลูกแรกพุ่งขึ้นในเวลานั้น
บั้งไฟพญานาคแท้จริงคืออะไรนั้นมีผู้รู้เรื่องนี้มานานแล้วครับแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยด้วยเหตุผลหลายประการตั้งแต่การปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นปกป้องการท่องเที่ยวและบางส่วนก็อ้างว่าปกป้องประเพณีและความเชื่อดั้งเดิม แต่ถอดรหัสมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่ที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ไปดูกันครับ
ถ้าย้อนกลับไปดูรายงานพิเศษซึ่งนำเสนอในช่วงข่าวภาคค่ำตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ที่แล้ว ไม่มีคำใดที่เราสรุปว่ากระสุนส่องแสงที่เห็นนัดแรกเป็นบั้งไฟพญานาคเพียงแต่บอกว่ามีเสียงเฮจากผู้คนที่รอชมอยู่ทางฝั่งไทย ที่สำคัญเราได้ย้ำมาตลอดว่าสิ่งที่คนกลุ่มนี้ทำคือการทำตามประเพณีที่สืบต่อกันมา และสิ่งที่น่าสังเกตก็คือกระสุนส่องแสงแต่ละนัดที่ถูกยิงขึ้นฟ้าจะตามด้วยเสียงเฮจากฝั่งไทย ขณะนั้นเราได้พยายามใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อกับทีมกล้องที่อยู่บนฝั่งไทยอีก2ทีม ที่ตั้งอยู่หน้าวัดไทยกับวัดจอมนางแต่ระบบเครือข่ายโทรศัพท์ล่มตามที่เป็นข่าวในวันรุ่งขึ้น ทำให้เราไม่สามารถขอให้กล้องทั้ง2ทีมหันมาถ่ายณจุดที่เราอยู่บนฝั่งลาวเพื่อจับภาพลูกไฟที่เกิดจากกระสุนส่องแสง แต่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้นกล้องจากฝั่งไทยก็สามารถจับภาพลูกไฟได้หลายจุด โดยปกติชายหนุ่มชาวลาวเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนคนในหมู่บ้านทำพิธีไหลเรือไฟ พวกเขาบอกว่ากระสุนส่องแสงที่ยิงจากบนฝั่งจะไม่มากนักเพราะส่วนใหญ่จะเก็บไว้ยิงในยามล่องเรือไปไหลเรือไฟตามลำน้ำโขง
ช่วงหลังเนี่ยครับ5 ปีหลังมาเนี่ยได้ยิงไหม
ยิงทุกปีเลยแหละ
ยิงทุกปี
ยิงทุกปี
ปีที่แล้วพี่ยิงไหม
ยิง
ยิงที่ไหน
ยิงหยุดลอกของ
ยิงที่ไหนนะ
อยู่ลอกของเลยล่ะ
ลอกของ
ลอกของไหลเรือไฟไปก็ยิงไป
พี่เลือกเวลายิงไหม
ไม่มีเลือกเลย
แล้วตอนกี่โมง
ลงเรือไฟแล้วก็ยิงเลย
พิธีไหลเรือไฟของชาวบ้านฝั่งลาวก็จะรอเวลาเริ่มใกล้ๆกับฝั่งไทย คือหลังเวลา 18 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาค่ำ ที่หลายคนเริ่มเห็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค
ฝั่งนี้ไหลเรือไฟด้วยป่ะครับ
ครับพร้อมกันกับฝั่งนั้น
อ๋อพอเราไหลเรือไฟ
ครับ
เราก็ยิงตัว
ยิง
ขึ้นมา
ยิงแล้วก็เฮวะ
บอกไฟเว้ย